สวัสดีค่ะ ชื่อวิรันนะเศรษฐบูรณนานะคะ ชื่อเล่นชื่อเปิ้ลนะคะ อายุ สามสิบห้า ค่ะ
ครับผมผมกิตติรันเศรษฐเศรษฐบุญธนาครับผมหรือบอยนะครับผมตอนนี้สามสิบครับ
สามปีแล้วค่ะ
เริ่มต้นจากอยู่ด้วยกันแล้วก็มีอ่าปล่อยมีน้องธรรมชาตินะครับแล้วก็ได้อายุครรภ์ประมาณกี่วีคนะเธอ
เจ็ดแปดวิมั้งเออเออเจ็ดแปดวิ
เจ็ดแปดวีคใช่ไหมแล้วก็มาฝากครรภ์กับคุณหมอแล้วทีนี้ปรากฏว่าเอ่อหัวหัวใจไม่เต้นนะครับ
หัวใจหยุดเต้น เพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนตรวจแล้วเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรโครโมโซมผิด
ก็เลย โครโมโซมไม่แข็งแรง
ผิดปกติ
ใช่ทีนี้ก็เลยปรึกษาคุณหมอว่าเราจะทำยังไงได้บ้างก็เลยคุยกับแฟนแล้วก็ตกลงคุณหมอแนะนำมาก็เลยคุยกับแฟนว่าเราที่จะทำอิกซี่อ่านะครับ
จะทำ ก็เริ่มทำ
เริ่มทำ ICSI ใช่
ใช่ ก็ใช้เวลาประมาณดูแลตัวเอง เพราะว่าตัวเองอะที่ที่มีบุตรยากพอมาพบกับคุณหมอทรายแล้วคุณหมอก็เหมือนตรวจพบว่าเราเป็น พี ซี โอ เอส อ่าก็คือเหมือนแบบว่าไข่มันไม่ไม่ใหญ่พอที่จะตั้งครรภ์ได้ คุณหมอก็จะให้ยาบำรุงดูแลมาก่อนก่อนที่จะมาทำหลอดแก้วได้อย่างเงี้ยค่ะ พอทำหลอดแก้วก็เราก็ติดเลย ติดครั้งแรกทำครั้งแรกเราก็ติดเลยนะคะ
อืม
แล้วก็อ่าเราเลือกที่อยากได้ลูกแฝดนะคะ เพราะว่าตอนแรกเรากลัวว่าเผื่อคนนึงหลุดก็จะเหลืออีกคนนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าโชคดี
อ่าฮะ
<laughs> อยู่ครบทั้งสองเลยนะคะ
อ่าใช่
แล้วก็ตอนนี้ก็อายุครรภ์เราเท่าไหร่แล้วอะห้าห้าเดือนครึ่งกี่สัปดาห์ละยี่สิบสองสัปดาห์ ตอนนี้เพศก็ได้เพศหญิงแล้วก็เพศชาย เป็นแฝดหญิงแฝดชาย ใช่
อ๋อเตรียมไว้เรียบร้อยครับ
เตรียมแล้ว <laughs> ชื่อน้องเพิร์ดกับน้อง
อ๋ออ่านะครับ
พอส นะคะ ตั้งไว้รอแล้วนะ
คือตอนแรกส่วนตัวนะครับก็คือผมไม่คิดว่าผู้หญิงเนี่ยเขาจะจะมีอะไรที่ซับซ้อนมีปัญหาขนาดนี้จนจนมาที่คลินิกเอ้ยเราก็เลยตั้งคำถามถามแฟนว่าทำไมคลินิกสูตินารีแบบเนี้ยคนมาเยอะจังจนเรามาเจอกับตัวว่าอ๋อพอพอเราเจอปัญหาว่าเรามีลูกยากเนี่ยหรือว่าเคยหลุดธรรมชาติไปแล้วหนึ่งรอบเนี่ยแล้วมาตรวจภายในภรรยาเราเนี่ยเขามีโรคที่มันทำให้เขามีเออเช่นก็คือประจำเดือนมาไม่ปกติมาบ้างไม่มาบ้าง
มีปัญหา สามเดือนปกติจะเป็นคนประจำเดือนสามเดือนมาครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือต้องคอยกินยาคุมตลอดเวลาเพื่อให้ประจำเดือนเรามา ถ้าเดือนไหนเราไม่กินประจำเดือนก็สามเดือนสี่เดือนถึงจะมาครั้ง อันนี้เราก็คิดว่าเราเป็นปกติ
ใช่
แต่พอมาตรวจกับคุณหมอคุณหมอก็เลยบอกว่าเราเป็น พี ซี โอ เอส ก็เลยวางแผน แล้วก็ประกอบกับผู้ชาย ตอนแรกก็ดื่มหนัก
อ๋อใช่
ดื่มนอนน้อยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วตรวจเชื้อเหมือนแบบเชื้อน้อย
เออก็คือเรื่องดื่มหนักเนี่ยก็ วันที่ตกลงที่จะมาหาคุณหมอเนี่ยพูดได้ต้องบอกก่อนว่าวันที่จะมาตรวจยังกึ่มๆมาอยู่เลยเนาะ
ใช่ใช่
<laughs> ดื่มหนักจริงแล้วก็บวกกับนอนน้อยไม่ได้ค่อยได้ออกกำลังกาย เราก็มานึกย้อนดูทั้งตัวเขาตัวเรา อ๋อมันเป็นสาเหตุเนาะที่ทำให้เรามีลูกและลูกไม่แข็งแรง ก็เลยหันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับหลังจากที่คุณหมอแนะนำไปเชื่อไหมฮะ หมออะไรที่ดีผมทำหมด หมอหมอแนะนำให้กินตับก็คือพูดง่ายๆว่ากินตับเช้ากลางวันเย็นน่ะ
ทำแบบทุกอย่าง
เออเมนูตับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณหมอก็ใช้ยากระตุ้นอัสเปิร์มและกระตุ้นแฟนด้วยก็คือเหมือนกับว่าทำแบบโอ้โหทุกอย่างอะฟูทุกอย่างอะ
กินตับกินไข่ต้ม
ก็เลย เป็นที่อ่า
คือก็อยากจะฝากแบบเพื่อนๆที่อยากจะทำนะคะที่คิดวางแผนที่อยากจะทำว่าเอ่อจะมั่นใจไหมคือต้องบอกว่าตัวเราเองอะตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีปัญหาพอมีปัญหาแล้วก็รู้สึกแบบ ตอนแรกเราจะทำอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ฉีดเหรอฉีดเชื้อ
เอ่อ iui
ใช่ตอนแรกเราจะทำเนี่ยแต่เราก็กลัวว่ามันจะเหมือนเป็นการเสียเกิดถ้าเกิดมันไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เหมือนเราเสียเงินสองรอบเราก็เลยตัดสินใจทำแบบนี้ดีกว่า
ใช่ อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเรามีปมด้วยไงถ้าเกิดเราไม่ติดปุ๊บผิดหวังอีกคือรับไม่ได้
อ่าแบบ คือมันเหมือนแบบมันไม่อยากเสียใจแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างจะชัวร์มากๆเลยแล้วคุณหมอก็แบบดูแลดีแบบคือให้คำแนะนำตลอดว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงต้องทำอะไรยังไงมีอะไรผิดปกติไหมอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เรามั่นใจ
ใช่
จริงๆก็หลังจากที่เราทำไปพอเพื่อนๆรู้จักว่าเราทำตรงเนี้ยเพื่อนๆก็ทักมาถามกันเต็มเลยเหมือนกันก็มีเพื่อนๆมาทำที่นี่เหมือนกันตอนนี้ก็กำลังปรึกษาคุณหมออยู่ก็อยากจะฝากฝากไว้นะคะว่า
อ๋อ
จริงๆให้มั่นใจที่นี่ได้เลยเพราะว่าคุณหมอมืออาชีพมากๆนะคะแล้วก็ดูแลดีมากๆเนาะ
ใช่อันนี้ฝากไว้นี่คือไม่ได้อวยนะครับประสบการณ์ตัวเองก็คือ
คือตอนนี้คือตอนแรกแบบเราคือแบบเหมือนดีใจมากอะดีใจเพราะว่าเราได้ทั้งแฝดหญิงแล้วก็แฝดชาย
คือ
แล้วมันเป็นอะไรที่แบบ มันมัน มันแบบมันเป็นอะไรที่ล้นบอกไม่ถูกเลยค่ะ <laughs> ทุกคนนะ ค่ะ
วันนี้นับวันรอรอคุณหมอคุณหมอนัดมานี่คืออยากจะเห็นหน้าลูก
ใช่รออย่างเดียว
หลังชมคลิปจบ อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด subscribe ให้กับทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหามีสาระต่อไปนะครับ